วู้ดดี้ตอกย้ำกระแสลิซ่า fever บุกบุรีรัมย์เซอร์ไพรส์เทศกาลลูกชิ้นยืนกิน เริ่มต้นแล้วสำหรับงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินที่เปิดไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา กระแสตอบรับดีมากๆค่ะ มีทั้งชาวบุรีรัมย์และนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง และจะต้องบอกเลยค่ะว่ากระแสลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ได้สัมภาษณ์กับรายการวู้ดดี้โชว์ซึ่งมีบางช่วงบางตอนเธอได้พูดถึงจังหวัดบ้านเกิดคือบุรีรัมย์ว่า อยากกินลูกชิ้นยืนกินและน้ำจิ้มสูตรเด็ด วงเล็บสูตรพริกเผาที่แม่เคยพาไปกินตั้งแต่เด็กๆ นั่นจึงกลายเป็นกระแสลิซ่า fever ขึ้นมาในทันทีทำให้เศรษฐกิจกลับมาคับคั่งภายในข้ามคืน ล่าสุดวู้ดดี้มิลินทจินดา พิธีกรฝีปากกล้าเจ้าของรายการวู้ดดี้โชว์ก็ได้เดินไปที่งานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินครั้งที่สี่ หลังบริเวณสถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์ โดยเพจ เฟซบุ๊ก บุรีรัมย์ไปไหนดี ได้เผยภาพวู้ดดี้พร้อมข้อความว่า คุณวู้ดดี้มาเซอร์ไพรส์พ่อแม่ลูกยืนพ่อค้าแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ แฮชแท็กขอบคุณพี่วู้ดดี้และทีมงานมากๆครับ และวู้ดดี้ก็ได้ตอบกลับเช่นกันว่า ขอบคุณชาวบุรีรัมย์พ่อค้าแม่ค้าทุกคน และเพจบุรีรัมย์ไปไหนดี ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีด้วยนะครับ